แล้วเชิญครับ
ไหนมันคนไหน
มือสั่น
บอกบอกคนดังๆฟัง
โอ้ยได้อยู่ ระดับกลางๆอ่ะ
เหนื่อยนะรอบสามรอบสามรอบสอง
หนูมั่นใจว่าได้
เหลือสองรอบ
สู้ๆ
ไหนวะ
นี่ไง
เสื้อสีอะไร
สีเขียว
เหลือสองรอบครับชุดหลัง
ทำไมมอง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 ไม่เป็นนาย
ได้
อ้าว คือสาลงมาเลย เพิ่ง รอบสองหรือยัง
ยัง
เพราะไอ้พวกหานี่มันวิ่ง ขนาดนี้ แล้วอันนี้มาถึงแล้วนี่
อีกรอบนึง
สู้ๆมาถึงนี่สู้ๆเลย
หนึ่งนาทีเอง สองนาที
เหลือหนึ่งรอบ
รอบเดียว ตะโกนเป็นกำลังใจหน่อย
เร็ว
เอาพวกนี้ก็เคาะระฆังทำให้เขาตื่นเต้น
ชุดหลังนี่เหลือหนึ่งรอบนะครับ
เหลือตั้งหนึ่งรอบ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ
สามนาทีเอง สามนาทีเองนะ
ตะวันฝึกมาทุกวันอย่า
เออ
ลงไป
ใจเย็นนั่นหัวแตก
ลงไปดักข้างล่างได้ เพราะมันเดินออกทางนี้
ใช่ แต่ว่ามันต้องไปเอาของก่อน เฮ้ยทำเวลาเว้ยรอบสุดท้าย
เอาท้ายธรรมดาเหรอ
สองร้อยเมตรสุดท้าย เอา
เจ้าหน้าที่ตัวลำดับที่หนึ่งครับ
เอา
มัน speed หรือยังนี่
ปีดี ว้ายมือสั่น ตื่นเต้น อุ้ยทันเหลือเฟือ
อย่าไปนั่งเร็ว ลงมาเรื่อย
เหลือเวลาห้าสิบห้าวินาที
เฮ้ย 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 เฮ้ย